รวมถึงคุณชาลีโสพลพนิษฐ์ประธานกรรมการเครือโรงแรมชาเทรียมและเรสซิเดนซ์ค่ะ เรียนเชิญคุณภาสินีลิ่มอติบูลค่ะ กรรมการสยามพารากอนค่ะ ใครขอเรียนเชิญคุณแพรทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะ
เอาเลยครับ อีกสักครู่เขาดาวพร้อมกับเวทีที่ M Sphere นะครับ
ใครขอเรียนเชิญคุณบุญชัยโชควัฒนาประธานกรรมการบริษัท ICC International จำกัดมหาชน
อ๋อระวังอันนี้ด้วยใช่ไหม อันนี้มันจะมี paper chute พุ่งออกมานะระวังนะโอเค
และขอ เรียนเชิญคุณแอนโทเนียโพซิลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ด้านนี้
Miss Universe 2023 ค่ะ
ตรงนี้นะครับ paper chute จะลอยออกมานะฮะ
และทั้งหมดนี้จะได้ร่วมกัน celebrate ค่ะกับการเปิดตัวศูนย์การค้า
โปรดเพิ่มความระมัดระวังโอเค
M Sphere โดยช็อตที่หนึ่งนะคะจะเป็นการถ่ายภาพก่อนค่ะ โดยที่ยังไม่มีแก้ว toast แชมเปญนะคะ นี่ช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ
ไม่มีครับ อ๋อ อย่าตกใจ paper chute
เรียนเชิญคุณพินทองทาด้วยนะคะ วันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ตกใจประจำใช่แฟนคลับฝากมาเตือนนะฮะ เดี๋ยว
และต่อจากนี้จะเป็นการถ่ายภาพนะคะช็อตที่หนึ่งก่อนแล้วหลังจากนี้ค่ะ
อยากให้ซีกับนุนิวขยับมาทางนี้นิดนึงได้ไหมพอดีมันตกไฟ หน้าซีอ๋ออย่างเงี้ยได้ไหม
เราจะนำแก้วแชมเปญที่เตรียมมอบให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บนเวทีโดยอย่าเพิ่งทำการ
เฉียงๆนิดนึงพี่ขอบคุณมากครับ โอเค ในตรงนี้กำลังหล่อเลย
toast นะคะอย่าเพิ่งทำการ toast นะคะ เพราะว่าดิฉันอยากจะขอเชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้
ถ้าอย่างนั้นในระหว่างนี้นะครับวีขอ
เดี๋ยวจะได้ร่วมนับถอยหลังพร้อมๆ
พูดถึง
กัน
last speech เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเริ่มจากประธานในพิธีนะครับและเมื่อสักครู่นี้เป็นคุณสุภลักษณ์อัมพุทธครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดและ
รอสักครู่เดียวนะคะตอนนี้เราถ่ายภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนค่ะ
EMDISTRICT นะครับ ที่ได้มากล่าวถึงห้าง M Sphere ที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นวันนี้เป็นวันแรก หลังจากนี้ทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขมาก ๆ ที่ M Sphere นะครับ
Counting down for the toast.
ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นบรรยากาศของเวทีที่ M Sphere นะครับ
ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะคะ ได้มอง กล้องกลางก่อนนะคะ
แต่ตอนนี้เรามีซีและ NuNew อยู่ด้วยกันที่เวทีนี้นะครับผม
ทั้งหมดนี้ค่ะ คือ ที่มหัศจรรย์ฉลองความยิ่งใหญ่กับการเปิดตัวศูนย์การค้า M Sphere The Overture of M District M District calling the world ที่นี่ M District ปรากฏการณ์ใหม่ที่โลกเรียกหานะคะ และต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งดิฉันจะให้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะนำแก้วแชมเปญมามอบให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ
มีตัวหนึ่ง
ได้ทำการมอบแก้วแชมเปญและถ่ายภาพก่อนนะคะหนึ่งช็อตถ่ายภาพก่อนทุกท่านถือแก้ว ค้างไว้ก่อน และเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนับถอยหลัง เสียงดังกระหึ่ม
เอาละครับ ตอนนี้
Calling the world ให้ทั่วโลกได้ยินเสียงของพวกเราทุกคนจากศูนย์การค้า M District แห่งนี้นะคะรอเพียงครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเรายังจะมีแก้วแชมเปญมอบให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติด้านล่างนะคะใน
ทุกคนพร้อมๆพี่หนิงสไลด์ฉัดนะครับ ทางนี้ไม่มีแชมเปญนะครับเพราะอายุต่ำกว่า 18 ทั้งนั้นเลย
VIP ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง toast นะคะ เราจะทำการถ่ายภาพกันก่อนนะคะ รอสักครู่เดียวค่ะใครขอเรียนเชิญครอบครัวคำมัมพุทธด้วยนะคะ
สักครู่นะครับ
ทั้งหมดเลยมาร่วม toast กับเรารอสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราจะทำการนับถอยหลังค่ะ
เห็นไหม ดูมีความเป็น Sweet Candy Town มากขึ้น เพียงแค่ถือกระต่ายเอาไว้ในมือ
เพื่อที่จะทำการ calling the world ให้ทั่วโลกต้องได้ยินเสียงของพวกเราทั้งหมดนะคะ จากศูนย์การค้าเปียบนถนนสุขุมวิททำเลทองที่ดีที่สุด และถือเป็นชีพจรแห่งใหม่ของโลกใบนี้นะคะ นี่คืออภิมหาปรากฏการณ์การฉลองยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญค่ะ
เอาเลยครับ
กับการเปิดตัวศูนย์การค้า M Sphere the Overture of M District M District Calling the World ที่นี่ M District ปรากฏการณ์ใหม่ที่โลกเรียกหานะคะ ซึ่งจะเป็นการรวมวัฒนธรรมหลากหลายแห่ง และถือเป็นชีพจรสำคัญของโลกใบนี้ค่ะ อีกเพียงไม่กี่วินาที เราจะได้ร่วมกัน Calling the World ด้วยการผนึกกำลังนับถอยหลังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ร่วมกันดังๆ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่านี่คือ World Destination แห่งใหม่ของโลกที่นี่คือ M District ศูนย์การค้า M Sphere และตอนนี้พร้อมแล้ว ดิฉันขอทุกท่านนะคะ ได้ร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกันค่ะ On the count of
ทุกคนครับ we are going to count down together.
five, four,
Four,
three, two, one.
three, two, one. Pull the parachute and fear. And now we are officially open the M Sphere, a part of M District that you can enjoy, and you don't want to miss the moment of M Sphere and M District as well.
ขณะนี้ค่ะ
Okay.
M Sphere ได้นำ Calling the World แล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ให้กับการเปิดตัว
นี่แหละนะครับกับบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่
เฟียแห่งนี้
วันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่เราเนี่ยจะเปิดตัว M Sphere อย่างเป็นทางการ เราจะทำให้ M District เนี่ยมีมิติที่น่าสนใจและยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเรา ให้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วทั้งโลก ต้องการจะมาสัมผัสที่นี่ครับ M District ใจกลางกรุงเทพมหานครทุกคนครับ ปรบมือให้กับ M District ได้ไหม น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ นะครับผม อ่ะ